และสวัสดีพี่น้องพ่อและแม่เจ้าทั้งหลาย และทั้งคุณตาดอกคุณยายผู้ที่มา เด้อโฮมละเตา และเอากันมาวันนี้ฟังหนังเอ้ยหวังอยากมวน ชวนกันมาทุกๆหน้าสาวหน่อยว่าจอจี และยับมานั่งข้างนี้ เนื้อข้างนี้ เนื้อข้างนี้นกม้วนมูนอสาวสาว และฟังเรื่องเล่าดอกไผ่รอสิเพราะหู เด้อดู เด้อ และแสงนี้อ่อนใสเหลื่อมเทียมเงาเจ้าสอดส่อง มองเห็นสาวสำน้อยงามละหอยว่าแต่งโต ละเบิ้งผู้ใด มีแต่ผู้โกโก เด้อโกโกที่รูปหล่อเจ้าสอใส่ ถูกกับใจ ดอกคนฟังผู้เบิ่งหนังเอ่ยในคืน สิบนิ้วของผมกราบพระมิตรหมอแค้นแฟนหนัง สมมุติน้ำตามทองเรืองผมเองว่าเป็นกำพร้าพ่อกับแม่กระลมหายตายไปตั้งแต่อายุสิบสามปี เขาขาดแรงแกงขาดหมอแม่ป่าพ่อลูกพ่ออาแม่อากระลมหายแต่กันเป็นเบิร์ดบ่มีไผ ผมเองก็มีหมูอยู่สองคนคือบักแก้วและก็บักแม่ ทุกเมื่อสะออนเคยขึ้นไปหาขอทานเป็นประจำจะได้ก็แล้วแต่เขาสิมาแรงกับบ่มีสิเอิญบักแก้วกับบักแมบเนี่ยมาปรึกษาหารือว่าสิไปขอบานไหนแก้วเอ้ยแมบเอ้ยออกมาหากับพระจะข้าเร็ว
โอ้ยเออทำยังนอนแต่เช้าแต่เสี่ยวแต่บ่นี่
เอามึงนอนอยู่นั่นเด้อแต่วิญญาณด่ากันเลยเข้าใจป่ะ
พี่ไม่มีขึ้นคง พี่ไม่มีขึ้นคงมารักกับผมไม่มีผิดหวังเพราะพี่ยังมีพลังเพราะพี่ยังมีพลังเตะพิษยังดังร่างกายแข็งแกร่งมีเรี่ยวมีแรง เจอเธอคุณจองไว้แล้วพัดหัวใจเปิดหน้าต่างๆที่หาต่างๆหาเงินในใส่ ใส่สีรักษาหากเป็นปัญญาพามีสุดหล่อมากันอ่อนจะทำได้ ไม่ให้ไม่อดกับผมไม่ให้ไม่อดกับผมไม่ใช้อารมณ์ไม่เธอ ไม่หายจะรักถนอมเรื่อยไปจะรักถนอมเรื่อยไปเป็นขีดมาลายถึงใครก็จำที่สบายลงไป คิดว่าบาดีไปได้แต่พาดหอบันดีเด่นยับกระเซ็นแอกสิบบ่คานบ่ขัดบ่ขันบ่คานไปบาอายหนุ่มทั่วไปต่างสนใจไม่เลยทุกเมื่อเชิญไปหัวเรือเห็นเด้อน้อง อ่าสวัสดีครับพ่าเอ้ย
อ้าวอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงปึงปัง
ตัวเอิ้นเฮาแต่เช้าแต่เช้าแต่มื้อนี้เหรอ
คือจังสีดอกแก้วเอ้ย เขาเฮาขอมาว่าเมื่อก่อนมันเบิดแล้วบ่มีเขาสิกินเลยมื้อนี้เฮ็ดจังไดเฮา
โอ้หมายความว่าเขาเบิดแล้ว
เอาเบิดเฮาสิส่วนตัวไปหาของมื้อนี้
มันสิยากหยังล่ะขอนะเพิ่นผู้เสือสีชมพูทั้งหลังเฮานี่
แต่ก็ดีอยู่ดอกคันเพิ่นให้เพิ่นสิได้เอามานำเออเพิ่นให้ทิปล่ะ
เพิ่นให้นะบ่ติ๊บเพิ่นแจกบ่อึด
เดี๋ยวจังไปซื้อขนมเนาะ
หันไปแต่พุ่น
เอานี่ล่ะ บักแก้วเอ้ย
ไอ้หยัง
สิไปน้ำกันอยู่บ่ล่ะบักแม่ถามมึงมันล่ะบ่
โอ้ยจักแล้วบ่ข้ายืนว่ามันก็บ่คุ้งตายเอาโลดเว้ย ไอ้หยังเดี๋ยวนี้ มึงเว้าหยังก็แก้วมึงว่ากูเป็นบักฮุงตายวะติ บ่แม่นกูว่ามึงเป็นคือยืนเจิดเทินแต่ว่า มึงเป็นหยังก็เดี๋ยวนี้ โอ้ยกูกำลังฟังมึงเว้าอยู่นี่มึงสิเฮ็ดหยังกันก็เดี๋ยวนี้ คือว่ามื้อนี้กำพร้ามันว่าเขาเบิดแล้วกูสิพามึงไปหาขอเขา โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าอย่าสิพากูไปจุมจีจุมหาหน่อยแต่ละมื้อแต่ละเว้นพวกมึงบ่อยากอายบ่ ไปหาใช้เขาก็แนมมึงหน้ากูนะคนรูปหล่อคือมาหาของกินเขาว่า โอ้ยเอาจักบาทก่อนนะ นี่แม่มึงจะเป็นรอนี่สิมาขี้ข้านขอกินมาเถอะขนาดของยังขี้ข้านอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่ได้ว่านะเนาะมันอยากอายเด้คนเฮาใหญ่อันอันหมากัดหำบ่ถึงน่ะเด้กูนี่ เออก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวกูสิย่างนำหน้ากูสิขอเองให้มึงย่างเป็นผู้ถือก็ได้ โอ้ยเอาสิซะแก้ว แก้วเอาจังซี่ซะมึงเช้ากูฟังข่าวท่านประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันครบวงจรว่าซั่น เอาครบวงจรจังไดก็เรียน โอ้หมายความว่าให้มึงนี่กับบักคำพาไปขอมากูก็สิขอมึงให้มันครบวงจร โอ้ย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  เออ ครบวงจรมันขี้ข้านนี่ถึงมาว่าครบวงจรอยู่ เอามึงว่าไปว่าให้กินนี่กูสิบอกให้ เอาบ่ให้กินเสียจังไงเป็นหมู่กันมึงสิทีมกูชมกแก้ว เอากูบ่ได้ทีมแล้วแต่ว่ามึงเอาเปรียบหมู่เว้ย เอา ฟังเว้านี่สิบ่ผู้ใดบ่ไปบ่ให้กินบ่ แม่นแม่นไปไปเบิดทุกคนนี่ล่ะ
จะได้รับปรึกษาหารือกันแล้วล่ะพ่อแก้ว
ปรึกษาหารือกันเด้แต่ว่ามันสิที่แรกมันสิบ่ไปนะมันสิถ่าขอเฮามันว่าเฮาก็ได้ว่าก็บ่ไปบ่ให้กิน
เออต้องเอาจังสั้นผู้ใดบ่ไปคือบ่ให้กินเข้าใจบ่
เอาก่อนสิไปวันนี้พ่อใหญ่รัฐมาสิ่งเนี่ยจักบาทเดี๋ยวแม่ออกเพิ่นสิเมื่อก่อน
เอามื้อนี้เอาออกเดินทาง
อาจารย์ทำรถเพลงแรกก็แล้วกันหนุ่มหมอลำซิ่งเนาะอาจารย์เนาะ หนุ่มหมอลำซิ่งฝากตอนก่อนมา หนังบักตื้อมาแล้วนะแฟนแฟนจ้าช่วยปานี เหงื่อไหลไข่ย้อย วาดลวดลายอยู่หน้าเวที มีแต่หลังเวที ให้แฟนแฟนน้องอี ได้โยกได้ย้อน เอเอเอแอลไผ่แอลมันเด้ออย่าติดตาไพ่กันเด้อพี่น้องมาเด้อ เต็งเล็กเต็ง เล็กเต็งลิงเต๋เรียกติงเสียงหนุ่มบักเตอมาแล้วนะแต่นี่เต็ง เต็งเล็กเต็งเล็กเต๋เรียกติงเสียงบ่อลำซึ่งลงจะหลับแล้วนะ จิบเดียวก้มกราบพี่ป้านะอา ที่ท่านได้มาเป็นกำลังใจแฟนหนุ่มแฟนสาวแฟนหนุ่มแฟนสาวเชียร์กันเรื่องนั้นฝากได้ตัวเดินตุ้มถึงลอยไป เองนี่เป็นหมอลำน้องใหม่ ก็แฟนคงได้ให้ความเมตตาอาจารย์สมาน คงศักดิ์และเป็นทักโคทั้งความ เออ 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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ อ้าว อาจารย์สมาน คงศักดิ์และเป็นทั้งโคทั้งพ่อต้นสืบกันต่อยเลยลำขึ้นมาหาร้องหาลำหาร้อง หาลำงานจังสตางดูกันทั่วหน้าและสิ่งละ ยอดอยู่เมื่อคืนวันอยู่เมื่อคืนเลยไม่เคยหนเต้นอยู่สองคน กับหมอลำสาวทั้งเตยทั้งแหล่ลำเดินลำยาวต้องต้องหาวเจ้าให้คนฟังชื่อยังไม่ดังต้องทนความขืนร้องอยู่ทั้งคืนตามจะพักชีวิตหมอลำซิ่ง หมดใจเสียจัง เมื่อใครไล่หลัง อยู่บนเวทีเธอจูภาพดีทักยาทักยาง โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เอ เอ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  อา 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 โจโฉภาพดีทักยองทักยองว่ารุ่งจะหลับจะทองดีจะเป็นลับดีที่เมาดาหันก็ควรก็มี ไปมาหลายที่มันไม่เหมือนกันหากินแต่ละวันมันแสนลำบากวันแฟนก็ฝากจะให้ดวงดังดังฝัน
หนังบักตื้อมาแล้วเด้อ
หนังบักตื้อมาแล้วเด้อแฟนแฟนจ้าอย่าลืมกันฝากกับตรงตรงท่าน ที่หัวใจช่วยเชียร์ โอ้ โอ้เอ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  แถมแถม เชิดลงลงฉันโดดรถเต้น ปัดต้องตอกกันมาเป็นอาจินเป็นเด็กทำนาเกิดมาคนหนึ่งต่อสู้ต่อเป็นเพื่อถึงกันดารทำไรทำนาคนมาคนผ่านจากธรรมชาติของชาวอีสานจากบ้านลาทุ่งก็เป็นพนักงานถึงหน้าไทยวัน กับบ้านทำนางานไม่เป็นหลักเจ้านายชักมือลาปล่อยเอาเรื่อง เลี้ยงไม่ต้องมาหอบความสงสาร น้ำตาชีวิตโดยค่า จึงปรุงไว้คนสาวใดไม่ลาเพราะแม่จนยากเกิดความลำบากหากินขัดคืนเพราะความอยากไร้จำใจเผชิญต่อสู้หัก เพื่อเลี้ยงชีวาร้องเพลงประกวดไม่อวดว่าถึงใจจึงอยากเป็นนักร้องต้องฟ้าโชคไปอำนวยดวงเป็นนักพาชีวิตไม่ว่า เกินสาวใดไม่ลาเพราะแม่จนยากเกิดความลำบากหากินขัดคืนเพราะความอยากเลยจำใจเผชิญต่อสู้ปาก เพื่อเลี้ยงชีวาร้องเพลงประกวดไม่อวดเป็นใจจึงอยากเป็นนักร้องต้องฟ้าโชคไปอำนวยดวงเป็นนักพาชีวิตเลยค่ะ มึงไม่เกิน คนใหม่ผมใจหยิบเอินมุดปืน น้ำตาคืนอาจารย์ประจินคนชิดชวนเชิญลำแบบปันปันและมีคำเตือนร่วงโรดเพชรทงชัยใครๆรู้จักผลงานเป็นหนักมีใครไม่เหมือนแข่งเรือเสียร่างสั่งสาวกลางเครื่องร้องไห้ใส่เดือนคิดถึงใจเป็น ผลงานที่สอนเราก็สมัยลืมแล้วเออใจเปลี่ยนไปไม่เห็นฟ้าเชียร์ตลอดปัดตอกว่าเป็น ผมไม่เคยเป็นคนดังลืมตัวใจใจช้ำยังกระชับมิตรเป็นสิ่งเตือนจินเทียบไปเนื้อตามชีวิตยังรุ่งจารัดไม่กลัว ก็ไปไม่ทั่ว รับใช้แฟนๆผลงานหลังๆยังมีตลอดผลงานเฮียเบียนที่คอยประสานอาจารย์เป็นเมืองอุบลคุณหุยผลงานให้ความสงสารทีมงานและบังเตือน แน่เด้อ ขอเรื่องขอเล่ากันพี่น้องเนาะเออ เออ เดี๋ยวจะเด้อใช่อิสระพี่น้องยกนายกนาพี่น้องใจเย็นพี่น้องสิลองจดจะภาพไล่นี่หมดเลยเนาะ เออ ครับผมครับผม
โอ้
วันนี้บ้านเราเห็นไม้ไทยพี่น้องน้ำตื่นไม่ไม้ไทยกันเด้
ได้รับ
เดี๋ยวนั่งไงใจเย็นเด้อสิจัดให้เด้อไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้เป็นยังไงขอเนี่ย เอาขึ้นหลังคารากันนะพี่น้องเนาะ
โอ้ ได้รับคำสั่งจากพ่อพญาว่าให้ไปหาที่สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้พระกำลาวสันโอ้ยจะไปหาแถวใดนอกวันนี้แต่ว่าน่าดูหน่อยบ่มีบ่ ขอผู้ใหญ่บ้านสงกรานต์ จักไรจักหลอกให้มันซะบ่เหรอ เออบ่ได้สินั่งแล้วตอบถามมันอยู่เนี่ยมันต้องออกมานะบอกเนี่ยมันเคยมา
แล้วหัวใจลอยคอยสาวเจ้า แล้วเป็นจังไหนครูสาวคิดถึงอายบ่น้ออุ่น แล้วหัวใจชายเด้อแหงอุ่นคิดถึงอายบ่ละนา เอ้ยละนา โอ้ยได้นางโอ้ยได้นางนางอีหลาไปสายยาห่วงถือว่าหลวงบ่มันคืออันหลวงบ่ดีเพิ่นตาดีคงสิบ่สมหวังตามที่มันคอยมาที่คอยปากลาลานางที่อาจไม่มีสายคนไปจับตาอะไรเอาแก้มยิงสาวอ่อนลาง วางดวงใจ หลังไรหรือลาคงพอละพอตาหญิงอุรากับหนุ่มเงินทองขอสละรักน้องจงจีรังจะยอมเป็นผู้ผิดหวังกับพี่สั่ง วางสายลมมา ทุกสลาเจ้าผู้วาสนาซาตาสุขสงแม่นางเอ้ยเธอเป็นหงลูกฝ่าพิจิตใหญ่ดีขอให้ชีวิตสุขแค่ละเคยเห็นพระลาเป็น ว่ามันสาวสีกันเราว่าต่อยแน่ว่าใส่ตับต่อยที่อ่านก่อยศึกษาเมื่อกันนาหากว่าที่ยาเลยเจอคนพวกที่ตัวใจทำแล้ว จุดถูกสาบานนอสารเพียงตาขอสาบานเลยว่าจะไม่หารักมาผู้ใจ ชาตินี้พ่ายแพ้ แพ้ยังสิ่งเสียชายความหวังยังฝังจำได้ปล่อยมันไปตามสายนาที พ่อที่น้องพ่อที่บอกเกี่ยวพ่อที่น้องพ่อที่บอกเกี่ยวผู้ใดใจบ่เกี่ยวเพราะมีหมายหนีจากกายไปแห่ ไปไปหนีจากกายไปห่างไกลไกลสลายในคน
ขอบคุณ คุณพี่แสนสวยจากน้องเชิง
ยังจอ บอกห่วงเอ้ยนอนหักเจ้า
เสื้อสีชมพู ให้แรงใจ
อันนี้ละแก้วเอ้ยแม่เอ้ยเฮากระตกมาไก่เฮือนคู่เฮือนคนแล้วไอ้โตไปเอิ้นเบิ่งเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่
โอ้ จักเราสิอยู่บ่อยู่บุ บ้านเดี๋ยวกูสิเบิ่งจักหน่อยก่อน โอ้ พ่อใหญ่กวน อยู่อยู่ละกวนกวนเอ้ยกวน หมาสีแมงอยู่อยู่วะ โอ้บักมึงคือบังอาจมาว่าให้กู มึงเป็นไผกันเลยบักโอ้ยบักแก้วตัวนี้ห่ามึงเอ้ยกูรู้มาผู้ใด เอ้าอยู่อยู่ที่สันพ่อใหญ่สวัสดีครับโอ้ยนึกว่าบ่อยู่ที่สันดอก มึงนี่ทะลึ่งคือเก่าเนาะ มึงว่าเขาไหวดอกแก้วบ่นี่ โอ้ยข่อยมาผู้เดียวข่อยสิมาขอเงินค่าปุ๋ยซะเด้อเดียวนี่ ปุ๋ยยังของมึงบ่ดอกแก้ว โอ้ยนั่นเตี้ยปีกายนี่ ฝนตกลิ้นแชะแชะนั่นข่อยมาขอเขาเจ้าจะจำได้บ่ โอ้ยกูบ่สิจำได้เนาะมึงก็มาขอชูมือชูเว้นเว้ย นั่นล่ะมื้อนั้นมาข่อยขอเจ้าแล้วข่อยก็ ตอนสิกลับฝนมันตกลิ้นข่อยก็ปวดท้องขี่ซะแล้วบัด ข่อยก็เลยไปขี่ใส่ข้างโพดเจ้านั่นน่ะ บ้านนี้เขามันก็งาม ข่อยเลยสิมาขอเงินค่าปุ๋ยค่าขี่ซะเนาะ โอ้ยบ่ได้แท้เป็นมึงนี่ที่สุดขี่เสียหน้ากู โอ้ยสมพ่อมันมีได้แตงโม เออ มากับไผละหมู่นี่ มากับหมู่นี่แหละครับเอ้ยมากับบักกำพร้า เออไปเอิ้นบักกำพร้ามาคุยกับกูเนี่ย อ่ากำพร้าไปคุยกับพ่อใหญ่กวนเนี่ย
เออบ่เป็นหยังหรอกพ่อใหญ่กวนอยู่เฮือนอยู่แม่นบ่
อยู่อยู่
อ่าหวัดดีพ่อใหญ่กวนก็พาวาย
เออ เออสวัสดีกำพร้าเอ้ย เป็นจังไดมาจังไดซุมื้อนี่
คือจังสีดอกพ่อใหญ่กวนเขาสิกินบ่มีผมอดมาแต่เช้าพุ่น พอมีเหลือบ่พ่อใหญ่กินแน่มันเมื่อยเมื่อยเลยอย่างนี้
เออ เรื่องเขาเรื่องน้ำมันก็มีอยู่บักลาเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้เฮาขึ้นไปเฝ้าพ่อพญาเพิ่นว่านี่ให้โตนี่ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เฒ่าเอ้ย
เอาสิไปเฮ็ดอยู่ไสล่ะให้หน้าสาธุผมบ่มีจักให้เลยพ่อใหญ่กวน
เออเรื่องนั้นบ่มีปัญหาหรอกเฒ่าเอ้ยพ่อพญาเพิ่นว่าให้ข่อยนี่พาพวกเจ้าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ผู้หุ่นบ่อนผีบ่ทองคนบ่เที่ยวพุ่นว่า
หมายความว่า พอพญานำรัตตาสร้างเอาสิให้พวกผมทั้งสามคนนี่ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกลางดงกลางป่าสันบ่พ่อใหญ่กวน
แม่นแม่นเฒ่าเอ้ยพวกเจ้ามันก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นแพ้วหมดเลยมันพอสิทำมาหากินได้แล้วมันก็แม่นพวกพ่อพญาอยู่เด้อ